คุณรู้ไหมว่า ไม่เผา เราได้อะไร รักโลก รักคน ชุมชนมีสุข อำเภอ Banphotphisai มีการขับเคลื่อนตามแนวทาง 11 Quick Win วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สามารถสร้างรายได้ กลุ่มเกษตรกรอำเภอ Banphotphisai มีการอัดฟางข้าวเพื่อจำหน่ายในพื้นที่ และจำหน่ายจังหวัดอื่น เพื่อลดปัญหาพื้นที่จัดเก็บฟางก้อน
การอัดฟางข้าว 1 ตันที่ถูกอัดแทนการเผา จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงประมาณ 1.18 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบกับการเผาในแปลงนาโดยตรง ลดกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก ช่วยชะลอภาวะโลกร้อนอย่างยั่งยืน การอัดฟางก้อน กลุ่มเกษตรกรอำเภอ Banphotphisai มีการสร้างเครือข่าย ประสานงาน ทีมผู้รับจ้างอัดฟางจากต่างจังหวัด มีเครือข่ายจากจังหวัดลพบุรีและจังหวัดชัยนาท เพื่อให้การจัดการฟางข้าวทันก่อนการปลูกในฤดูกาลถัดไป
ฟางก้อนที่ถูกอัดในพื้นที่อำเภอ Banphotphisai ต่อปีประมาณ 15,000 ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ 700,000 บาท จึงเป็นไปตามแนวทาง 11 Quick Win วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สามารถสร้างรายได้
จัดการฟางอย่างถูกวิธี ดินดี ผลผลิตพุ่ง ไม่สร้าง PM 2.5